皆さんこんにちは สวัสดีค่ะทุกคน ตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไป เราจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้น โดยไวยากรณ์ของคลิปนี้ก็คือ ましょう ましょうか
ค่ะ โดยเรานะคะจะใช้คำกริยารูป ます หรือที่เรียกกันว่ารูปสุภาพค่ะ ยกตัวอย่างเช่น
デートします ไปเดท
แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำว่า ます เป็น ましょう จะกลายเป็นการชักชวนให้ทำค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ
デートしましょう ไปเดทกันเถอะ
ทุกคนเห็นความแตกต่างกันไหมคะ ทีนี้ถ้าเราใส่กะเติมข้างหลังประโยค ก็จะกลายเป็น
デートしましょうか ไปเดทกันเถอะ
ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าคำแปลออกมาไม่เห็นจะต่างกันเลย ใช่แล้วค่ะ ในบริบทนี้จะมีความหมายเหมือนกัน แต่ถ้าในบริบทอื่น ましょうか จะใช้ในการเสนอตัวเอง หรือเป็นตัวเลือกให้อีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ
手伝いましょうか ให้ฉันช่วยไหม
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับไวยากรณ์คลิปนี้ ถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจสามารถทบทวนไวยากรณ์คลิปนี้ได้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ。